อันนี้อาหารไบยันใช่ไหมลูก โอ้ มาไบยันต้องกินอาหารไบยัน อันนี้ล่ะ อันนี้ใช่ อันนี้ล่ะ อันนี้เหมือนกัน เอา อุ่นดาเอาปะปะไบยัน essen
Deutschland essen.
<laughs> โทษเถอะโอมา <laughs> คือ อันนั้นโทษเถอะปะโอปะ <laughs> โอ้ใส่ซ่านน่ะมันก็ละลายหมดอะลูก อะไรอันนั้นเซาอะเขานี่ ไหว ทำไมกล้ากินล่ะ ตรงนั้นอือหือกลิ่นชีส ชีสกับ ใช่มันฝรั่งทำใช่ไหมลูก เออ มันฝรั่งเส้นมันฝรั่งแล้วก็ใส่ ชีส
Lorbeerblätter auch drin im Sauerkraut? Das kennen wir nicht.